เอาเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald ใน Far Cry สาม นะครับผม ตอนนี้ผมต้องไปหาแซมนะครับ โอเค ไปกันเลย เร็วเข้าเร็วเข้า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน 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 เก็บของก่อน เก็บของ อืม เรียบร้อย ยี่สิบเจ็ดบาท ตรงนี้อ่ะ ไม่มีของให้เก็บอีก มา โอเค เอามาเร็ว ไง จะพูดอะไรไหม
Being around all these criminals is too much.
โอ้ มีเลือดเต็มไปหมดเลย เยอะมาก
It's so easy
มันก็ง่ายนะที่จะหลอกพวกมันน่ะ เอา ทุกคนคิดว่าฉันเป็นคนเลว เพราะว่าฉันมาจากเยอรมนี โอ้ ฉันก็โปรโมทมาจากแอสเซนต์น่ะ นั่งเร็ว อ่ะ ภารกิจตอนนี้คืออะไรหรือ
I want to kill
ฉันอยากฆ่าหอย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
You're
นายคือ Jason ใช่ไหมฮ่อ
finished off.
นายฆ่า Vass ได้เนี่ย ครับ
Why didn't you tell
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะ
We must hide
ต้องซ่อนเธอนะ
Hoyt.
เดี๋ยวหอยอาจจะมาฆ่านายก็ได้นะ
This will not be easy.
มันไม่ง่ายหรอก ถ้าเกิดนายเป็นเหยื่อ
Victim of your own success, yeah?
นะฮะ ไม่มีทางที่จะโจมตีหอยตอนนี้ แต่ว่าเขาจะทำแนวปกป้อง เราต้อง
His organization or
ต้องปลอมตัวหรือก็ฆ่าเขา เออคือหอยไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไง
look like.
แต่ว่าหอยที่ดูแน่ๆก็คือ อืม ยัน
What are you thinking?
เราคิดยังไง เออเออเออ
Oder ja?
เออ
Erledigt.
เออ
You must enlist
นายต้องปลอมตัวเป็นพวกมันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง มีคนสองคนอยู่ตรงแถวๆเนี้ย แล้วก็ฉันต้องการให้นายเข้าไปข้างใน
Things first.
อันดับแรก
You must look the
นายต้องหาชุด ยังไง
We steal a uniform.
อ้าวก็ขโมยไง
New recruits
ขโมยชุด
are brought in
มีคนทหารใหม่เพิ่งเข้ามา แล้วก็อยู่ตรงอ่าวอะหาทหารใหม่ แล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาจะหาร่างของเขาเจอ
On this frequency.
ติดต่อหาฉัน ถ้าเกิดทำได้สำเร็จ โอเค อืม มา เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไปขโมยชุดนะครับ โอเค เดนิส
Hello?
สวัสดี Jason เป็นไงบ้างอะกับเกาะหอยอ่ะฮะ เออ เธอกำลังใกล้ไปจุดจบมันนะ ชิต้าโน้มน้าวให้เธอกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในชนเผ่านี้ แล้วก็ยันของเธอด้วย ถ้าเกิดเธอรอด
I guarantee it.
อ่าครับ อ่า รู้แล้ว Jason ถ้าเกิดจะไปหาจุดจบแล้วก็ มีแค่เฉพาะชิต้าแล้วก็ทาเท่านั้นที่จะหลงเหลืออยู่
I know what I'm doing.
ผมรู้ผมทำอะไรอยู่ โชคดีนะ เก็บของก่อนเลย มีชุดเกราะด้วย โอ้โห โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป้า ไกลหรือเปล่า โอเคไกลเหมือนกัน เดี๋ยวต้องหารถ นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว ก่อนไปขอไปปืนก่อนเพราะว่าปืนไฟมันไอ้นี่ปืนไฟมันไม่ค่อยดี โอเคไอ้นี่ละกัน ขายของขายไปเลยนั่นไงเห็นรถแล้ว โอเคมา ขึ้นไปเลย เร็วเข้า เอาละ ไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อุ้ยมีคนด้วย ชนเลยชน นี่แน่อุ้ย เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเลี้ยวครับเลี้ยวครับเลี้ยวครับเลี้ยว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 ไปทางนี้เลยนะครับ เราจะไปตามตามโค้งนะครับผมตามทางโค้งนะครับอืม ภูเขาฝ่าไปหมดเลยนะครับผม โอ้ย จะถึงไหมเนี่ยวันนี้ทางนี้นะครับทางนี้นะครับ โอ้โหถนนลุกลังนะครับผมโอ้ย หน่อยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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  มีรถเต็มไปหมดเลย ตรงไปครับตรงไป อาจจะขับตรงตรงไปนะครับผม หน่อย เร็วเข้าเร็วเร็ว โอ้โหมีศัตรูอยู่ข้างหลังอีก เฮ้ย โอเคครับมาถึงแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดนึง โอเครีบไปครับรีบไป เฮ้ย ก้อนหินก้อนหิน ช้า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 โอเค โอ้โหนี่นี่ต้องอย่าให้เห็นเหรอเนี่ย โอ้โหโห โคตรโหดภารกิจนี้
Anyone can't put them on alert.
ฆ่าใครก็ไม่ได้ อย่าให้พวกมันรู้ โอ้โห อย่าให้รู้ตัว ได้เวลา stealth แล้วครับ stealth อย่างแนบเนียนนะครับผม โอ้โห ข้างล่างอะ ข้างล่างไม่เห็นใครเลยนะครับผม โอเคโอเค เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ารีบไปรีบไปรีบไป ไอ้นี่ไอ้นี่ไปนู่นเลย ไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับ โอเคไปเลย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  โอ เค
Can't jump in the cenote, too risky.
กระโดดใส่หลุมไม่ได้เสี่ยงเกินโอ้โห แม่เจ้า เยอะมากๆโอ้โห
You're wrong, Mike.
สองตัว กี่ตัวเนี่ย ห้าตัวได้มั้งห้าตัวห้าตัว
Kill anyone, can't put them on alert.
โอ้โห โอ้ย มันต้องอยากฆ่า โอ้โหเอายังไงดี ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปอย่านะอย่า โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบเกือบเกือบ ต้องต้องอย่าให้มันรู้แล้วก็ต้องอย่าฆ่าด้วย อือหือจะโหดไปไหนเนี่ย เฮ้ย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  อย่านะอย่านะ โอเค โอ้โหมีตัวมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่า โอ้ เอายังไงดีอะมัน หืมมันมันเยอะอะ โอเคไอ้นั่นไอ้นั่นไปก่อนไอ้นั่นไปก่อนไอ้นั่นไปก่อน อ่ะนะ ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อืมไปเลยไปเลยครับไปเลยครับ เฮ้ย โดของโดของโอ้โหมีของให้โดด้วย สุดยอด เฮ้ย
Starting to piss me off.
เฮ้ยมีกล่องพยาบาลด้วย อันดับแรก
What?
ไปนู่นก่อนเลยไปนู่นก่อนเลย โอ้โหมองไม่เห็น โอเคไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลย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  โอ้โหมีของให้โดดเต็มไปหมดเลย โอเคโดของก่อน มาเก็บก่อนเก็บก่อน เจอของเก็บก่อน โอเคขึ้นไป ฮึบ ไป มานี่เลยมานี่เลย ไหนๆก็มาแล้วมาเก็บของก่อน มา อืมได้ของมาด้วยโอ้โหสุดยอด เอาไงเอาไง ตรงนี้อ่ะ โอ้โห โอ้โหโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะอย่านะ เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่นเลยไปนู่น อุ้ยเสียว โอ้โหศพ ไอ้นี่ไอ้นี่
This ain't that island with dinosaurs on it.
ไอ้นี่ไปนู่นเลย อ้าวไม่สนเด็ก เฮ้ยไอ้นั่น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 อย่าพึ่งไอ้นั่นอย่าพึ่ง มันหันมาแล้วมาหันมาแล้ว
You know what I need?
เฮ้ยอย่าดิ โอ้ย ทางนู้น
Okay, that can't be nothing.
โอ้ยทางหนูทางหนูมันก็มีของอะไปดูไปดู
What's that?
ออกไปเลยครับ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 โอ้ยโอ้ย ไปเลย <laughs> โอ้ยเสียว ทางนู้นมันก็มีของอะไปดูดิ
I'm worth more than this bullshit.
โอ้ย อย่านะอย่านะ โอ้โหโหโหสองตัว โอ้โหมีกระสุนให้เก็บด้วยเฮ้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 ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่า
I should find a safer way in.
โอ้โห โหโหโห เยอะเลย ต้องหาทางเข้าทางอื่น เฮ้ยเฮ้ยกล่องพยาบาลนี่หว่า โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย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 ไม่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้ อือหืออือหือเสียวมากเสียวมากเฮ้ยป้าเฮ้ยโดมานี่มา ขอลูกตัวหน่อย โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันหันมาทางนี้อ่ะ โอ้มันมันหลายตัว ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
Well, what makes you so sure about that?
โอ้ โห
Stay sharp, rookie. Don't want you to lose them like
โอ้ไปเลยครับไปเลยครับ
energy.
นี่หมูมากเยอะเกินใช่ไหมไปนู่นเลย ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยไปเลย โอ้โห เอายังไง โอเคลงน้ำลงน้ำลงไปเร็ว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  เมื่อกี้ลืมดัดเสียงขออภัยด้วยโอ้ย ช้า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  อืมมองไม่เห็นเลย โอ้ยโอ้ย โอเคช้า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  ช้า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  โอเคเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
Not be sleeping around.
อ่ะมีอีกเหรอ อ๋อไอ้นี่มันนี่เลย ขอเสื้อผ้าหน่อย โอเคมา เปลี่ยนเสื้อ
The sleeves cover up the tattoos.
โอ้ เสื้อกันยันด้วย อือหืออย่างเท่ โอเค แซม มา
Sam, I'm good to go.
แซมฉันโอเค แล้ว
Guy's I D says his name is Foster, so how am I supposed to act?
ไอดีชื่อว่าฟ อตเตอร์อะ จะเล่นยังไงก็เหมือนฟอตเตอร์ไง เออซื้อบื้อเข้าไว้นะโอเค ฉันแน่ใจว่านายน่าจะโกหกได้ โอเค ชุด ศัตรูจะไม่โจมตีจนกว่าเราจะไปโจมตีมันก่อน โอเค ไม่มีปืนด้วย ปืน snipe ไม่เอาไม่เอาปืน snipe เก็บไว้ก่อน โอเคโอเค
All right, Hoyt's coming in for inspection of his new lab.
เอาละ เดี๋ยวหอยจะมาหาคนใหม่แล้วนะ
Everyone line up for processing.
ทุกคนไปเข้าแถวไปเข้าแถว
Prepare for scanning.
โอเคเดี๋ยวมาสแกนตัว
Good. Next, come on.
เคลียร์
Move forward.
คนออกมามาเร็ว
All right.
โอเคครับ
Let's go, let's go.
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเดินเข้าไป
Move it through. Are you clear?
เคลียร์หรือเปล่า
All right, next.
โอเคคนต่อมา โอเค
You're good, Foster.
โอเคดีมากฟอสเตอร์
Psst.
เฮ้ย เอ่อ
You want to make some dough?
อยากทำเงินหรือเปล่า
Fuck yeah, what do you think I'm here?
เอาดิทำไมฉันอยู่นี่อ่ะ
Local boss named Vass has just been killed.
เออมีเจ้านายชื่อว่า Vass โดนฆ่า ตาย
His empire's open for business.
อาณาจักรของเขาก็เป็นธุรกิจไป
His boys are making money hand over fist.
แล้ว คนของพวกเขากำลังทำเงินอยู่อะ
Well, what about Hoyt?
แล้วหอยล่ะ
<laughs>
เออ
Hoyt's got bigger concerns.
หอยมันก็แค่ไอ
It's a fucking buffet right now, but the food won't last long, so might as well eat, right?
ตัวใหญ่ อะ โอ้ อาหารก็ไม่มากพอที่จะกิน
Damn straight.
ครับผม เอา
Okay,
เอาละ
go watch the speech.
ไปดูสิ่งที่เขาพูดนะ เฮ้ย
Hey, tell anybody about our conversation.
อย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะ เดี๋ยวนายตายแน่
You're fucking dead.
โอ้โห แล้วจะมาบอกทำไม ผมไม่บอกใครหรอก
How's it going?
โอเค
Hey.
โอ้โหโหโห อย่างเยอะเลย มาแล้วครับ
Sand and water, sand and water.
โอเค ไหนหอยอ่ะ อ่า
Ah, my rosy-cheeked new employees.
ทีมงานของพวกเรา ทีม งานคนใหม่
I'm not going to lie.
ฉันไม่อยากโกหก หรอกแต่พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อทำเงิน
We're all here to make a buck. But it's the happiness of
นั่นแหละ มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีผู้คนของเรา
gets me up each morning.
เอ่อ
My father,
พ่อของฉัน
rest his soul,
จะตายไปแล้ว เพราะกับเหมืองเพชร
was a diamond miner. Got up at the crack of dawn each morning,
แล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยกับ รอยแตกร้าว
smoked a cigarette, down
ในแต่ละเช้า
went.
สูบบุหรี่
Wonderful,
แล้วก็ เออเขาเป็นคนที่คนที่
man. The company was God.
ใจดีมากๆ บริษัทเหมือนพระเจ้าเลย
I bring that same reverence
ฉันก็เลยเอาค
to my humble business here.
วามก ล้ามาทำกับบริษัท
I expect all of you to do the same.
และฉันก็คิดว่าพวกนายน่าจะทำเหมือนกัน
Now,
เอาละ
only three company rules you have to follow.
มันมีแค่ สามบริษัทเท่านั้นที่ จะ ตามตามกฎ อ่ะมามา อันดับแรก
Protect my product.
ปกป้อง สินค้าของฉัน
You can fuck them, boys, but be gentle.
เอาไปได้นะ แต่ว่าพยายามอย่า
Second,
อันดับสอง
kill any native on sight.
ฆ่าพวกชนเผ่าที่มา
Finally,
แล้วก็สุดท้าย
all profits
กำไร
go to me.
ก็มาหาฉัน
I'm an understanding boss.
ฉัน เข้าใจนะเจ้านาย
But if you break
แต่ถ้าเกิดทำ ผิดกฎหนึ่งข้อแล้วข้อ
one of these rules,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โอ้โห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 หอย
roast you in the furnace
เดี๋ยวฉันจะเผาร่างให้แหลกเหมือนไก่ย่างเลยนะ
Ain't the island with the dinosaurs.
โอเค
Right.
เอ่อ คุยมากพอแล้ว
Those savages
ไอ้พวกนี้มันจะทำลาย
destroy my life's work,
งานของ ฉัน
my pride and joy.
ความสนุกของ ฉัน
Show them we mean business.
ไปดูดิว่าพวกเราต้องการธุรกิจ อ่า ฉันเกือบลืมไป
Special on this
พวกเรามีสิ่งที่พิเศษมาก
very own island
เกาะของพวกนาย
for the head of Jason Brody.
สำหรับที่ฆ่า Jason บอดี้ได้ โอ้โห Jason บอดี้ เนาะดูถูกเรามากไปแล้ว โอเค
Your business, recruit.
โอเครีบออก รีบไปรีบไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน ไหนๆก็มาแล้วขโมยของก่อน มีของให้เก็บอีกหรือเปล่านะ อ้าวไม่มีของให้เก็บอีก โอเคไปกันต่อไปกันต่อ โอเครีบไปรีบไปรีบไป
Just don't get cocky.
รีบมารีบมา
I feel like I...
มาเร็ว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  เรือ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 
Okay.
โอเคครับ เดี๋ยวเขาขึ้นไปขึ้นไป โอเค ไปแล้วนะ รีบไปครับเดี๋ยวมันจะรู้ แต่เราบอกตัวมันไม่น่ารู้หรอก โอเครีบไปรีบไปรีบไป เดี๋ยวมีสปอตไลท์ด้วยเหรอ โอเคถึงแล้ว โอ้โหอ้าวมืดแล้วนี่หว่า ฮ่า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 เรียบร้อย
Sam, I just got off the boat.
แซมฉันได้เรือมาแล้ว โอเคนายน่าจะเป็นเหมือนคนอื่นแล้วนะแต่จะให้พวกมันสงสัยแล้วกัน ถ้าเกิดนายทำสิ่งสงสัยเส้นฆ่าคนอื่นทำอะไรแปลกๆระเบิดหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกมันจะรู้ตัวเจสัน
One of Hoyt's men offered me a way in.
เออมีคนหนึ่ง
Group of traitors was looking to steal from Hoyt.
ของหอยจะ ให้
I'm
จะขโมยของจากหอยผม คิดว่าถ้าเกิดผมฆ่าคนพวกนี้ได้
I kill these guys, Hoyt trusts me.
หอยจะเชื่อผม อ่าก็ใช่ดี เป็นทางเลือกที่ดี ว่าแต่ทำไมฉันต้องจะฆ่า Jason เร็วๆด้วยนะ พ่อ ฉันก็มีฉันก็ส่องพวก กบฏอยู่จากข้างในเนี้ย พวกเขามีกัปตันสามคน คนแรกก็เป็นเหมือนกับสมาชิกฆ่าพวกมันแล้วก็ ไปเก็บของของพวกมัน และฉัน
Where are they based?
พวกเขาอยู่ไหน วัดเก่าเดี๋ยวให้พิกัดไป โอเค เดี๋ยวไปเปิดหอก่อน โอ้โหหออยู่ไกลอันเนี้ย มีค่ายด้วย โอเคมาเดี๋ยวเคลียร์ค่ายกันก่อน Triple Decker นี่ใกล้ๆเองโอ้ยกลัวอะไร ไปกันเลย แป๊บนึงก่อนเลิกขอเคลียร์ค่ายก่อน โอเค อันนี้รถใช่ไหม มีกล้องหรือเปล่า โอเคมีกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว โอเคโอ้โห โอ้โหเยอะเหมือนกัน เยอะอยู่เยอะอยู่ ใส่เกาะสองตัวน่ะ โอเคช้าๆครับช้าๆโอ้ย เออ นี่ไปเขตของห้าม โอเคนั้น
Why do I have to sleep in a shithole?
เอายังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเหมือนเดิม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  เหมือนค่ายธรรมดาเลย ไปเขตของห้าม โอเคเดี๋ยว มีกันกี่ตัวเนี่ย
Sent some money home.
ไม่รู้ดิ
Paycheck.
น่าจะเยอะน่าจะเยอะ โอเค นี่เป็นเขตห่วงห้ามอะ โอเคเดี๋ยวเอาทีละตัวก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ไม่ทันแล้วมันมันรู้แล้ว มันรู้แล้ว เฮ้ย อย่า อย่าไอ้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  ไอ้ไอ้ไอ้ เอาระเบิดด้านอีก เอาระเบิดด้านโอ้ยโอ้ย ไฟ ไม่เอาหน้า เดี๋ยวเข้า reload reload กำลังเสริม Jason Jason เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ย reload reload
We'll be there in thirty ticks.
โอเคเอาไปเอาไป ไปเลย บึ้มเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟ
We're coming in from the north.
มาแล้วมาเอามากันแล้วโอ้โห โอ้โหไฟ โอ้ยจะยิงยิงทำไมยิงทำไม เฮ้ยเฮ้ย ฮิวฮิวฮิวอุ้ยอุ้ย ฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้ย เยอะเกิน โอ้ยไปแข่งของห้ามก็ไม่บอก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเลยครับเอาไปเลย บึ้ม อ่ะ อะไรครับอะไรครับเรียบร้อย โอเคโอเคโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไฟไฟไฟ มันจะระเบิดแล้วโอเคไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ฮิวอ่ะอร่อย โอ้ยปืนดิดจัง ไปรัดรัดรัดไปเยอะๆรัดไปเยอะๆ โอ้ยโอ้ย ตายเปล่าตายเปล่า ตายมานี่เลยมานี่เลย เอาไปหนักๆ
We're coming in from the east.
โอ้ย บึ้มเรียบร้อย reload reload เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเร็ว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  มาอีกแล้ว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  โอเค reload reload เร็วโอ้โหโอ้ ฮิวฮิวอุ้ย อุ้ยจะหมดหลอดแล้ว ขาก่อนขาก่อน เอามาเอามาเอามาเยอะๆเอามาเยอะ โหมามากันเยอะมากเลย เอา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 ขึ้นไม่ได้อีกขึ้นไม่ได้อีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำก่อนดำดำก่อนมาเป็นเรือเลย โอเคอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน นี่ไม่รู้ตัวใช่ไหมเอาไปเลย นี่นี่ยิงขายิงขา reload ซะ reload reload โอเค เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าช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 ้า อ๋อเฮ้ยเฮ้ย พีหนึ่งเก้าไปสั้น โอ้ย มา มา เอ้ย มาเจอปืน magazine เยอะหน่อย reload โอเค มาเลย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  มาเลย เรียบร้อยโอเค reload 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 magazine โคตรเยอะปืนนี้ อืมเรียบร้อย โอเค ตายยัง ไม่ตายเหรอฮะ ตายสักทีดิพี่นี่แน่ระเบิดเลย โอเคโอเค ยิงไปยิงไปยิงไป อึดจังเฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่อะไรอะไรอะไร เล่นกับใครไม่เล่นนอ โอเค ต้องการ magazine เพิ่มอะ ไม่พอเนี่ยแบบเนี้ย อะไรครับอะไรครับ มาโดก่อนโดของโดของโดของโอเคขอบคุณครับ มา reload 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 ไหนเนี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น ยิงไปยิงไปยิงไป โอ้โห magazine โคตรเยอะปืนนี้ มาเร็วมาเร็ว ทำอะไรทำอะไร เออเล่นกับใครไม่เล่นเนาะ เย้ ตายเกลื่อนเลย มาคุณผู้ชม มาดูของกัน อยากร้องดังๆว่าเอา มานี่ก่อน มาเร็วมาเร็ว skill อันไหนดี เอานี่แล้วกัน ลด damage อันนี้ เนี่ยโอเค มา เก็บของเก็บของ ขอบคุณครับ แล้วได้ magazine อะ โอ้โหชนเผ่ามากันเต็ม อยากร้องดังๆว่าของเก็บของหน่อยนะเก็บของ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 เก็บข้าวของให้หมด จับตัวให้หมด จับแล้วก็จับอีก อู้ ได้กระสุนด้วยขอบคุณครับ โอ้โหขอจับหน่อยนะ เก็บของสักแป๊บหนึ่งจะเป็นไรไป มาเร็วมาเร็ว เก็บของหน่อยเก็บของ โอเค หมดหรือยัง เมื่อกี้เหมือนเห็นตายหลายคนนั่นไงนั่นไง มาได้เวลาแล้วเก็บของ
Good work.
อ้าว
Come on. But there's still more to do here.
อ้าวเก็บไม่ได้อีก
Check out the bulletin.
เก็บมามาเนี่ย
Beautiful once.
เข้ามาก่อน
Will be again.
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ารีบเข้า เก็บของเก็บของ เก็บดิ โอเค มาขายของก่อนเลยโอ้โหโคตรเยอะ เอาปืนนี่เดี๋ยวเอา snipe แล้วกัน จะซื้ออ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อ snipe อ่ะ โอเคเดี๋ยวแทนที่เลย อ้าว ได้ฟรีเหรอเนี่ย โอเคขอบคุณครับ เก็บเสียง เอามาก่อนเลยเก็บเสียง ลำกล้อง นี่ high scope power ติดซะเลยเนี่ย ติดทำไมลำกล้องไม่ดีอ่ะ โอเคเดี๋ยวปืนพกเอาอันนี้อันนี้ ลูกโม่ โอเคเดี๋ยว อันนี้เพิ่มระยะ เอามาก่อนเลยเพิ่มระยะ โอเคเดี๋ยวจัดจัดปืนก่อน อยากได้อันเนี้ยแต่ว่าแพง เอ อาร์ เอ อาร์ นี้ โอเค magazine หรือว่ากล้องดี เอาเอา magazine แล้วกัน กล้องนี้ช่างมันก่อนเพราะว่าเรา เราเล่นได้ปกติ เดี๋ยวปืนพร้อมหรือยังนะ Grenade Launcher เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคพร้อมแล้ว นี่อันนี้ magazine snipe อันนี้เอาเดี๋ยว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 ผิดช่องผิดช่อง snipe มันต้องอยู่วันนี้ snipe ต้องอยู่ตรงนี้นี่ โอเค ไหน เอา ไม่มีอาวุธอีก โอ้ นี่เออโอเค
So me.
แป๊บนึง พี หนึ่งเก้าไปสั้น อันนี้แล้วกัน ว่า พี หนึ่งเก้าไปสั้นมันก็โอเคนะกระสุนมันเยอะดี โอเคเอาเป็นว่าเอาตามนี้แล้วกัน
Me.
นี่ นี่แล้วก็คือพกลูกโม่ โอเค มาเก็บของก่อน โอเคไป นี่ไงโอ้โหจะพลาดได้ยังไงมาเก็บของก่อนเลย เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ